สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลองพิมพ์ผ้าเนื้อใหม่ค่ะนะคะ เพื่อดูเนื้อผ้าดูการติดสีของใบไม้แล้วก็สีนะคะ ผืนนี้นะคะหน้ากว้างหนึ่งร้อยสี่สิบเซนเลยค่ะ ยาวสองเมตรนะคะอ่านะคะห่มผ้าด้วยสีจากธรรมชาตินะคะ การเมื่อเรานะคะ เปลี่ยนเนื้อผ้าในการพิมพ์ใหม่นะคะ เราจะต้องคำนึงนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะ เริ่มตั้งแต่ความเปียกนะคะของผ้าจริงนะคะ ก่อนวางลายใบไม้นะคะ ความเปียกของผ้าห่มนะคะ ที่ใช้ห่มทำสีผ้านะคะ ตลอดจนถึงการม้วนนะคะ การม้วน การมัดเชือกนะคะ พวกนี้มีผลนะคะ ต่องานทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้น เราจะต้องคอยนะคะ สังเกตแล้วก็ปรับนะคะ ในการทำงานพิมพ์แต่ละครั้งนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ ได้งานนะคะ ที่ลายสวยคมชัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเนื้อไหนก็ตามค่ะ